ฟังหน่อยปะ ก่อนกลับครับ ย่างตลาดครับ ย่างตลาดเอออยู่ชาติการด้วยครับเด้อ ผาดพาเลาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสพาเลาะได้ครับเด้อ อยู่อำเภอชาติการนี่ครับลงของแล้วแล้ว นี่ตลาดครับ โอ้ผักหลากหลายเลยครับ
เนี่ยได้แล้วซักซักแต่ละ กินแล้วซัก
ตลาดเทศบาลตำบลป่าแดง เปิดลูกชิ้นนี่นะเฮ้ย ของหลายครับ เป็นย่ำเปิดบ่ โอลาด
จานเลยจ้ะ
ไม่จักบาทครับสิบบ่
สิบบาทจ้ะ
สิบบาททุกหมองนั่งเลย
ที่นั่งเลย
อ้าวเจ้าก็ไปอยู่ไกลแต่ว่าอีสาน <laughs> อยู่ไกลเลย <laughs> ไปอยู่บ้านใด
อยู่บ้านนี่แหละเขาไปกินน้ำเขาเป็นดอก
โอ้ โอ้
เอาเอาใส่จานให้ไอ้สักนิดนะคะ
เอาเอาฮอทดอกนะพ่อ
เมื่อคืนนะมาขายบ้างไฟมันจะได้หุง
ก็มาขายแล้วเนี่ยจะวางเหรอ
ขายได้มากลางวันนะ
ตลาดตำบลป่าแดงฮะ ใช่ เอาอยู่บ่ อันนี้ โอ้ยปวดหลังเลยว่าเจ็บหลังไว้นะของตายนี่บรรยากาศครับ น้ำแข็งอันนั้นน้ำใสบ่แข็งใสบ่ บ่มีนี่แหละเพราะว่ามันตลาดสดอันนี้เนาะ มันเป็นตลาดอันนั้น
ดูเดี๋ยวน้ำแข็งหน่อย
จักบาท น้ำน้ำแข็งใสแก้วแก้วจักบาทครับ สองแก้วเออสองแก้วครับ
แข็งสองแก้ว
เออครับ
แข็งใจเหรอ
ครับ
สิบไม่ยี่สิบ
แก้วละสิบไปแก้วละยี่สิบ
ครับสิบครับ
แก้วละสิบบาท
สองครับ สองแก้ว
แตกเรื่องนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสพาเลาะได้ด้วยครับเด้อ ร่างลงของแล้วครับอยู่ตลาด ตำบลป่าแดงนี่แหละครับ รับสิกลับจากอำเภอชาติการ ตัวทั้งไว้ล็อกเลยแจนห้องพอ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่ถุงเลยมีแก้ว
อ๋อแก้วแหละแบบตัวใหม่เนาะ
ดูหวยรอไปก่อน
อืม โอ้ยไก่ออกก็ได้เนาะ
ใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วแต่เงินยังไม่ออก
อืมเงินก็ยังบ่ออกเงินออกสิเอาจักใบอยู่
นั่งรอ
ว้า
ยืนเมื่อยแล้วนั่ง
แม่นบ่
ยืนด้วยนั่งด้วย ติดป้ายใหม่ก่อน
หิวข้าวครับบ่ได้ต้องกินก่อนเพื่อมันจะฮอดกรุงเทพ จอดก็จอดยากจอดตามปั๊มอย่างเดียว
ไหน
จอดข้างทางบ่ให้จอดครับรถใหญ่
เหรอ
เขาบ่ให้จอดครับ
ฮะ
บ่ให้จอดข้างทางเด้อปั๊มอย่างเดียวครับพี่
เหรอ
ไม่ให้จอด
อ้าวตอนนั้นเห็นเห็นลงเขาเขาก็จอดอยู่นี่หว่ารถรถ
แต่ก่อนแต่ก่อนครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับ
กลางคืนไหนมาจอดอยู่อะ
อืมเขาเขาไม่ให้ครับเขาเขาไม่ให้จอด
มี จี พี เอส ใช่ไหม
อืม
กล้องครับ
มัน
แล้วเราต้องไปจอดที่ไหนที
จอดปั๊มครับปั๊มอย่างเดียวครับ
อย่างเดียว
อ่ะแล้วทำไงถ้าไม่มีปั๊ม